ครับวันนี้ ทางจังหวัดน่านก็ได้มาออกกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่นะครับหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน หลังจากเสร็จภารกิจที่เทศบาลตำบลบ่อเกลือใต้ก็ได้มาเยี่ยมคุณลุงเสาจานนะครับ ที่บ้านห้วยโป่งนะครับที่ตรงนี้ก็เป็นป๊อกหนึ่งนะครับของบ้านห้วยโป่งชื่ออะไรนะฮะบ้าน
บ้านนาเจิง
นาเจิงนะครับเป็นป๊อกหนึ่งของบ้านห้วยโป่งนะครับซึ่ง ก็ เราได้มามอบนะครับอุปกรณ์ในการซ่อมสร้างบ้านนะครับที่จะทำบ้านหลังใหม่ให้คุณลุงนะครับเพราะว่าบ้านหลังเดิมเนี่ยมีสภาพไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยแล้วนะครับ ก็พอดีคุณลุงเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ มีลูกคนหนึ่งก็ลูกก็ไปทำงานกรุงเทพก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยนะครับรอบๆที่ก็เป็นญาติพี่น้อง ก็อาศัยญาติพี่น้องช่วยดูแลแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยเราก็ได้ถือโอกาสมาสร้างบ้านที่ถูกสุขลักษณะให้คุณลุงนะครับเพราะว่าคุณลุงเป็นคนไม่มีรายได้อะไรนะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับก็ส่วนหนึ่งเงินที่เรานำมามอบให้นี้ก็เป็นเงินที่เราได้จากการ จัดตั้งกองผ้าป่า นะครับเพื่อระดมทุนช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณส่วนหนึ่ง ของการประมาณการของอำเภอที่ประมาณการในการสร้างบ้านหลังนี้ไว้ประมาณ 40,000 กว่าบาทเราก็ให้มาครึ่งหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นการระดมทุนภายในพื้นที่อำเภอซึ่งในวันนี้หัวหน้าส่วนที่มาเยี่ยมเยียนก็ได้ มีบริจาคเพิ่มเติมให้นะครับเป็นเพื่อที่จะได้มาสร้างบ้านให้คุณลุงได้เร็วขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านของเราก็ยังมีอีกหลายพื้นที่หลายตำบลหลายหมู่บ้านที่ยังมีพี่น้องประชาชนที่ยังต้องการความช่วยเหลือเช่นนี้อยู่ นะครับท่านใดมีความสนใจอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านครับ